สามสองหนึ่งยื่น
ไอเทมลับเปิดเผยแล้วครับ
ไอเทมลับนะคะคือ
ไอเทมลับในการ นี่การซื้อ
สีขาว
แล้วกูจะโดนได้ ผักบุ้งแฟมิลี่ สวัสดีพี่น้องประชาชน
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราครอบครัว
ผักบุ้งแฟมิลี่วันนี้เรามี
วันนี้เราจะมากินกล้วยกันใช่ไหมคนละหนึ่งลูกเราจะกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
เอออะไรคะทุกคนโวยวายมากเลยวันนี้นะคะแม่จะมาเล่นเกมนี่ใน TikTok นะคะใครอยากเล่นบ้างยกมือขึ้น ทำไมต้องกรี๊ดกันล่ะคะทุกคนคะ
ยังเล่น
อยากเล่นมากขนาดนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
นี่เรามีเหรียญใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราอยู่ตรงนี้แล้วโยนเหรียญไปตกตรงไหน ก็จะได้อันนั้นเลย
แม่คะหนู
ผักบุ้งอยากได้อันไหน
หนูอยากได้สีแดงหนูจะได้เงินร้อย
อ้าวแพตตี้แพตตี้อยากได้ไหน
หนูก็อยากได้สีแดงอยากได้สีแดงหนูก็อยากได้สีแดง
เมจิอยากได้ไหน
ผมจะเอาสีแดงเข้มมาให้พี่น้อง
มีมีคนเดียวมีคนเดียวมันมีอยากได้กล้วย
เอาเอาไม่ใช่เออผมจะเอาสีแดงเข้มมาให้พี่น้องประชาชน
ก่อนที่เราจะ
โอเค
ติดคุกนะคะเรารีบเล่นกันดีกว่า
โอ้ย
โอ้ย ออก คนนี้เบอร์หนึ่งคนนี้เบอร์สอง
โอเค
โอ้
จำไว้นะ
ยออก มาว่าเบอร์สาม
เอาสาม
ต่อยิงชุบ
โอ้ สี่
อ่าผักบุ้งอ่ะทุกคนออกไปทุกคนออกไปค่ะ ดีดเลย เอาใหม่ดีดมาไกลๆสิ
เอาวางไว้บนนิ้วโป้งนี้เล็บนี้มันดี
Oh no. Oh no.
ว้า
ของเข้าตาเลย มูเทลล่า
มาวาคะเชิญคุณออกไปจากเฟรมก่อนนะคะคุณ
มามามาไปรอคิวตรงนู้นพี่เมจิ
อ่าไปรอคิวตรงนู้นแพตตี้พร้อมยัง พร้อมเลยทุกคนเชียร์แพตตี้หน่อยค่ะ แพตตี้ได้อะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อยเย้โชว์อย่างนี้ดีใจไหมอ่ามาวาตอนนี้มาวานักกีฬาของเราพร้อมแล้วกองเชียร์กองเชียร์พร้อมยัง
พอแล้ว
โอเค
พร้อมนะพร้อมนะเริ่มกันเลย
โอเคค่ะมาวาพร้อม สามสองหนึ่งดีค่ะดีค่ะ อ่ามาได้สีฟ้าสีฟ้าไปเลยลูก
อ่า
โอ้ดีใจไหมดีใจไหมนี่ We are the champion ตรงกลางหน่อย We are the champion โชว์ขึ้นมาหน่อย
เอาโชว์ของหน่อยโชว์ของ
หลับตาด้วยหลับตาหนึ่งสองสาม
พี่สู้สู้
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
สองสองสอง
ไอ้เด็กโต
เอาเร็วเร็วหนึ่งสองสามดิ
พี่สู้สู้
โอ้ อะไร
ลืมตาเลยลืมตาเลย
สาม
สามสอง
สามสองหนึ่งยืด เย้
ไอเทมลับเปิดเผยแล้วครับ
ไอเทมรับก่อนหลับตาค่ะหลับตา
หลับตาครับหลับตาหลับตาหลับตา
หลับตายืนตรง
นี่คือ item ลับนะครับทุกคน เด็กห้ามบอกเลยห้ามบอกเลยห้ามบอกเลยห้ามบอก
ไป
กำลังเสริมไอเทมลับ
เด็กห้ามบอกเลยห้ามบอกเงียบเงียบเงียบ
ไอเทมลับนะคะคือ
ไอเทมลับในการเสริม
หนึ่งสอง
ในการเสริม
สีขาว
แล้วกูจะโดนได้
สีขาว
ดูกองเชียร์ กองเชียร์ชอบใจ
กองเชียร์กองเชียร์เป็นไงบ้าง
ได้ แล้วผมไปร้องไห้ก่อน
พี่เมจิเป็นไงบ้างคะ สะใจไหมไหม เชิญค่ะเชิญในห้องน้ำค่ะเชิญไปล้างพีค พีคอยากลองเล่นอีกสักรอบไหมลงสีขาวพีค
พริกเอาสีขาวนะพริก
ไม่เอาที่เอาสีแดง
ดูท่านนายกจะได้หรือยังครับ นายกบอกว่าอยากได้เทมลับ
ท่านนายกถอยหลังไปค่ะเราอยากเห็นท่านนายกหลับตา
อ่า
ทำไมนะตรงนี้ได้ไหมครับ
เราอยากเห็นท่านนายกหลับตาหลับตาถอยหลังท่านนายกถอยหลัง
อ่าหลับตา ตรงนี้ได้หลับตานะ
ท่านนายกถอยหลังแล้วหลับตาเราสะใจท่านนายกมากอยากพูดอะไรกับพี่น้องประชาชนไหมท่านนายก
อ่าฝากไปถึงพี่น้องประชาชนหน่อยครับ
อ้าวเออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
<laughs> โอเคนายกพร้อมนะครับ
นายกหลับตาค่ะท่านนายก
พร้อมนะนายกพร้อมนะครับ นี่
หนึ่งสองสามดิ้นดิ้นว้าว ท่านนายกได้สี
นี่ไงท่านนายก
โชว์หน่อยครับโชว์ขนมหน่อยโชว์ขนมหน่อย
ท่านนายกครับเออไม่อยากจะพูดแล้วเออ
ได้อะไรได้อะไร
ท่านนายกได้สีเขียว
ท่านนายกก็ แก่จะตายแล้วก็ใกล้จะเสียแล้วเออ
จากแบงค์ร้อยเหลือแบงค์ยี่สิบนะ
ได้แล้วทุกคนก็ได้ของรางวัลครบถ้วนรวมถึงพี่เมจิด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใครดีใจกับพี่เมจิบ้างแย่หน่อย
เย้
ทำไมได้แป้งอะไร พี่เมจิได้แจ็คพอตใช่ไหมคะรางวัลแจ็คพอตส่วนเราได้รางวัลรองใช่ไหมอ่ะเพตตี้ได้อะไรคะ
ได้เลย
ถูกใจไหมลูก
น้องก็ได้เลย
อ่า อ่าพี่พีกอะท่านนายกท่านนายกได้อะไรคะท่านนายกคะ
อ๋อผมได้มาชิตานะครับ
โอ้ท่านนายกได้มาจิตะไปแล้วนะคะ โอเคใครชอบใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
นูเทลล่า ไลค์นะครับแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันที่สภาครับเจอกันที่สภาครับ